นี่ที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหโคตรล้างเลยอะทำไงดีวะ เออเฮ้ยโอ้โหอะไรวะน่ะมาโบกรถ พี่ชายจอดหน่อยได้ไหมโอ้ยโอ้ยเฮ้ยจอดแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับ เออสวัสดีครับไปด้วยได้ไหมนะเฮ้ยนั่นตัวอะไรวะน่ะ โอ้โหแบบนี้โคตรน่ากลัวเลย ไปครับไปไป Let's go มันมาแหลกวะเนี่ย Police Station โอ้โหยังมาอยู่ตรงนี้นะใจเย็นนะผมมีสองเม็ดในกระเป๋านะเอ้ยอยากเล่น อ่ะถึงแล้ว นั่งไงต่อวะโอ้ยโอ้ย ใจร่มๆดิพี่ชายโอ้โหขับโคตรไวเลย ขอโบกรถต่อดีกว่าเราขอไม่หยุดต่อพี่ชายพี่พี่พี่ พี่อะ หน้าโคตรร้อนเลยว่ะจะไปไหนน้องบ่าวเออไปไปกลับบ้านครับพาไปส่งหน่อยไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยมาแล้ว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  พาผมไปเลมโบเลมโบไม่ใช่ดิคนที่เซ็ก โอ้ โอ้ฉันรู้สึกปิวเลยนะเนี่ย โอ้โหยิ้มหวานมาเลย อ้าว พี่ชายพี่เอ้ยงูงู เฮ้ย snake ว้า เฮ้ยเดี๋ยวมันอยู่ที่ไหนเนี่ย นี่ไงล่ะยิงไม่โดนเป็นไงล่ะ มาดิ นี่ดิเอาดิ มาดิ ไม่ไหวแล้วนะเว้ย มาดิอยู่นิ่งๆดิ อยู่นิ่งๆดิเอาดิมาแล้วมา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 แล้วเหรอ มาแล้วเหรอ กระดูก เก็บมา car part เอาเจออันนี้รถ ชิ้นส่วนรถเฮ้ย ตู้ไม่ headshot อ่าไม่ head มึงจะ head ไม่ head จะ head ไม่ head head อียังอืมเรียบร้อยเข้าหัว ตุยเลย ดีนาย ยิง <laughs> มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรอีกวะน่ะโอ้โหแบบนี้กูเริ่มกลัวแล้ว แตกหนึ่ง
What the dog doing?
พี่ชายสวัสดี Security Robot สวัสดีอยู่ตรงนั้นจะไปไหนน่ะโอ้ย ใจเย็นดิโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย จะเอาเหรอจะเอาเหรอ มาจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ จะจะเอาเหรอ ทุบด้วยป้ายเอาดิ มาดิ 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 เอาดิ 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 โอ้โหแตกหุ่นยนต์ก็ไม่ทาทนามือฉันหรอกแค่นั้นแหละโอ้ ล่าสุดนั่งรถโรงพยาบาลแล้ว <laughs> อะไรไปเลย อ้าว เอาทิ้งทิ้งของไว้เลยขอบคุณมาก มาแล้วมาแล้วมาแล้วหยุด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  ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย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  let's go let's go ไปดิไปเลยครับพี่ชายเออดีมาก โอ้ย อะไรเนี่ยนี่เมืองอะไรเนี่ย กินได้ไหมเนี่ย อ๋อชนกันอีกอ่ะ อ่ะใจเลยเลยอ่ะ โอ้ยมันซอมบี้นี่หว่านึกว่าตัวอะไร อย่ายิงกันอย่ายิงกันอย่ายิงผมดิผมก็คนเหมือนกันเลยโอ้โหมันยิงไม่หยุดเลยว่ะ ใจร่มๆหน่อยดิโอ้โหยิงไม่หยุดตายตาย ซีโฟด้วยมึงเข้ามาดิ มาดิ ว้า อ้าวแล้วโดนจับ มาดิตำรวจเหรอ เคยโดนตบเปล่า ฮะตำรวจเหรอมึงเฟี้ยวเหรอ มึงเฟี้ยวเหรอเฟี้ยวเหรอ <laughs> เรียบร้อย อ้าวแล้วต้องลบพริกใหม่ ไม่เป็นไรเว้ยไม่ใช่ปัญหาของ easy อึ๊บ ซึบโอเคไป เฮ้ยมีปืนด้วย แต่ไม่มีกระสุนให้แต่มีปืนให้คืออะไรเอ่ย เฮ้ยตรงนี้ชน บึ้งคาพาร์ทฟาว เฮ้ย เพื่อเป็นงูเฟี้ยวเหรอวะ มึงมาดิ ว้า เฮ้ย มึงใครนี่ตบ ว้าโดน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  อะไรช่วยด้วยโดนเก็ดหน้าเฮ้ยเฮ้ยโอ้ตายตายตายจัดการงูก่อนดิไม่ไหวแล้วไม่ไหวจะเคลียร์แล้ว ตายซะ ไอ้งูกระจอก อ่ะเจอคาพาร์ทอีกแล้ว เจอถั่ว ไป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 บุกรถดีกว่า น่าจะไม่มีอะไรแล้วหยุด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  โอ้รถโคตรแดงโอ้โหโอ้โหโอ้โหแดงจัดว้าว อ้าว สวัสดีเพื่อนทำไรอ่ะ เพื่อนรถมาเพื่อนเพื่อนหยุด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  โอ้ยิงยิงโอ้ยิงซ้ำด้วยโอ้โห มันน่าไปโบกมือเลยอ้าว ได้เงินฟรีด้วยได้กระดูกเพื่อนฟรีด้วยโคตรสุด แล้วมันจ่ายยังไงอะ นั่น จะเอาเหรอ จะเอาเหรอจะเอาเหรอฮะ ก็เป็นแค่หุ่นยนต์ ก็เป็นแค่หุ่นยนต์ มาดิ มาดิ สเต็ปมีสเต็ปมีเว้ย โอ้ย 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 มาดิอ้า ไม่ตายหรอกเออ ก็ไม่นานจะตายเนี่ย จะตายแล้วโอ้ รอดได้ไงวะรอดเฉย สวัสดีนายตัวอะไรเหรอ เฮ้ยหายไปแล้ว ทนนาน อย่ายิงผมนะครับผมเป็นคนดีสีสังคมไม่ได้ทำร้ายใครแค่มาแค่หาทางกลับบ้านเฉยๆ เก็บกระดูก อยู่ที่นี่หิวเลือดก่อนไหม ไปหาฟาร์มของดีกว่า เฮ้ยโอ้ย ใจเย็นๆเราคุยกันได้เราคนไทยเหมือนกันใช่ไหม เจอแล้ว มาดิ กูห้าวแล้วโอ้ย ยิงก็ไม่โดนไม่ต้องเป็นหรอกนายพันอ่ะจริงๆจริง ไปด้วย ไปด้วย เฮ้ย ไม่ปล่อยฉันให้ไปไหนเลยใช่ไหม เออ ไม่ตบหน้าดิดิ โอ้ ไม่เจ็บเว้ย มาดิมาดินายพรานคิดว่าแน่ น่าจะไม่ทำร้ายคนนะกวางมูสโอ้โหกวางมูส ว่าด้วยว่าเวทนามูดโอ้ยมูแทน อย่าอ้า โอ้โห นาน <laughs> ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่อง FIRST Z two นะฮะเป็นกำลังใจให้ผมนะครับไปแล้วบ๊ายบาย